ล้างต้นทุกอันครับล้าง่
ไม่ใช่ ไม่ใช วันนี้เราจะมาเก็บต้นทานตะวันนะครับ
ต้น
ต้นอ่อนทานตะวัน
สี่
ที่โอริวปลูกไว้นะครับ ดึงเลย แล้วก็ใส่เลย เอ้ย สลัดก่อนนี้ครับ อย่างนี้อย่างนี้สิ
ถ้าเอาทั้งดินล่ะ
อย่างนี้
ถ้าเอาทั้งดินล่ะ
เด็ดรากทิ้งมันจะงอกอีกไหมล่ะ
มันก็ไม่ได้กินอยู่ดีราก
เออ เอาใหม่
เฮ้ย
เราต้องเด็ดเอานะครับ
ป๊าป๊า
เฮ้ย อันนี้รากมันนะครับ อย่าเพิ่งสะบัดอย่างนั้นดิ เปื้อนหมดดิ เราจะเก็บแบบเราดึงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ เอาเฉพาะต้นมัน อะไรเนี่ย
แล้วก็ต้นหอมด้วย
หอมไม่ต้องเก็บครับ
ถ้าเก็บอ่ะ
เอาไว้
เดี๋ยวเราจะเก็บก่อนนะครับ
ลูก